ดูไอ้จ่อยนะคะดูไอ้จ่อย เขาจะนอน มาดูมัน ถ้าเพื่อนเขาจีนอน แต่มึงที่จีเล่นอย่างเดียวเลยนุ่งอินูรับขอผับขออ่อนไม่เลย แล้วมึงไม่หลับไม่นอนบ้างเหรอจ่อยฮะ มันไม่นอนแล้วมันจะกวนเพื่อนจะแกล้งเพื่อนอ่ะ จะแงบหูเขา อะไรมุทู มุตูกีตาเต็มเลยยังไม่ได้เช็ดหน้าเช็ดตาเลย มุตู <laughs> ทำไมอะลูกโอ้กีตาเต็มเลยเช้านี้เป็นหวัดเหรอคะตัวยังไง หืม ทำไมล่ะล่ะโอ โอนี่คือไม่คิดที่จะญาติดีกับใครเลยนะโอนะ อืม ไข่นุพี่เตี้ยม ทำไมล่ะลูกมุทูทำไม หืม <laughs> มันสลบแล้ว เออมีทุกมุม มันก็มี เป็นไงจ่อย คือ อ้าวหนูยิ้ม ไม่แรงนะ ไม่แรงเลยนั้นเออ เหนื่อยเลยอ่ะ เอ๊ะ ไปดูสิหน้าบ้านทำอะไรกัน โอ้ย นอนขาชี้เกเรอยู่ข้างบน มีทุกจุด <laughs> อันนี้กรุงก็นอนกันอยู่ กินอิ่มกันแล้วล่ะเนียน ทำไมกันอีกอ่ะ